เออมันตัวเขาได้ยินเสียงอยู่
การส่งการนะมาเป็น องค์ภาพเลย
สวนรถไฟและพื้นที่สาธารณะของการรถไฟเนี่ยอบจมีนโยบายที่กับเรื่องนี้ยังไงเพื่อให้ ปรับภูมิทัศน์ให้สิ่งแวดล้อมเมืองดีขึ้นครับผม
ครับก็สืบเรื่องจากทางการรถไฟ เชียงใหม่นะครับทางสารวัตรแขวงรถไฟลำพูนนะครับก็ได้ทำหนังสือถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยขอให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการเอาเครื่องจักรเครื่องกลนะครับแล้วก็ไม่ว่ารถแบ็คโฮรถไถรถเกตทั้ง ตัดแต่งกิ่งไม้ต่างๆนะครับ เข้ามาทำการ ปรับปรุงนะครับเพราะเนื่องจากสถานที่เป็นสถานที่รกร้างและมีแต่ต้นหญ้าแห้งนะครับต้นไม้แห้งแล้วเกรงว่าจะเกิด ไฟไหม้นะครับแล้วก็จะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ สำหรับสวนสาธารณะรถไฟแห่งนี้นะครับแล้วก็ทางอบจ.เชียงใหม่ก็ได้ดำเนินการนะครับ โดยการเอาเครื่องจักรเครื่องกลเข้ามานะครับพร้อมบุคลากรนะครับแล้วก็เนื้อที่ทั้งหมดนะครับตรงนี้จะมี2โซนคือโซน A กับโซน B เนื้อที่ประมาณ60กว่าไร่นะครับวันนี้ครับวันนี้จนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ คาดว่าประมาณสัก1 อาทิตย์น่าจะแล้วเสร็จนะครับ คือ สวนสาธารณะรถไฟแห่งนี้นะครับอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วก็ดูสภาพเป็นรกร้างนะครับรกร้างแล้วก็ทั้งมีหญ้าแห้งใบไม้แห้งอบจ.ในหน้าที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ ดูแลทุกพื้นที่ใน 25 อำเภอครับแม้กระทั่งในเขตเทศบาลอบจ.ก็สามารถที่จะดำเนินการได้เพื่อประโยชน์ของ พี่น้องประชาชนนะครับและอีกอย่างคือ สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับก็เป็นสวนสาธารณะของรถไฟเชียงใหม่นะครับแล้วก็อบจ.พร้อมที่จะดำเนินการสนับสนุนนะครับและดำเนินการ ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือข้างในนะครับมี ข้างในสวนอีกแปลงหนึ่งนะครับ คือเป็นสภาพ เป็นลักษณะที่มีทรุดโทรมนะครับในเรื่องอาคารสถานที่ต่างๆนะก็อยากจะทำให้เป็น สวนสาธารณะให้ประชาชนได้มาใช้ในการออกกำลังกายนะครับหรือว่าเป็นปอดแห่งหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ
ในอนาคต